โอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง MacMintTV ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะคะแต่เราไม่ได้อยู่โตเกียวแล้ว แต่เราอยู่ที่ไหนมิ้น
เราอยู่ที่
ฟาร์ม
ฟาร์มสตรอเบอรี่
ชื่อว่า ฟาร์มนะคะที่เมือง Yamamoto มิยากิประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ เราเนี่ยก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะแล้วมันเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วย เก็บได้ไม่อั้นในเวลา 30 นาทีเลยนะคะแล้วมันก็เป็นแบบ indoor ด้วยนะคะมันอยู่ข้างในนะ เพราะฉะนั้น ดินมันก็จะไม่เลอะไม่เปื้อนอะไรเลยนะ
ใช่
ก็เป็นยังไงเรามาดูกันเลย
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเนี่ยก็นั่งรถไฟชินคันเซ็นจากฟุกุชิมะไปที่เซนไดนะคะแล้วเราก็นั่งรถไฟต่อจากสถานีเซนไดไปที่สถานียามาชิตะนะคะแล้วก็เดิน 900 เมตรก็ถึงแล้วนะคะ Migaki Farm นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมีคูปองแจกให้นะ เราก็จะได้สตรอเบอรี่มานี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อคิวได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะมี wristband มาให้เป็นหลายสีตามรอบนะคะของเราเป็นรอบ 11 โมงนี่เองนะคะ แล้วก็ถ้ารอบต่างๆ มันก็จะเป็นสีต่างๆนะคะ แล้วก็นี่เลยเราก็เข้ามาในฟาร์มแล้วนะคะเราก็สามารถเลือกถาดได้เลยนะคะ มันมีนมข้นให้จิ้มได้ด้วยนะคะ มันเป็นแบบบุฟเฟ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหยิบสตรอเบอรี่ได้ไม่อั้นเลยนะ แล้วมันก็สะอาดด้วย เพราะว่ามันไม่มียาฆ่าแมลงนะคะหยิบได้ 30 นาทีแล้วก็สามารถกินได้เลยนะคะ เมื่อหยิบนี่ ได้เยอะขนาดนี้เลยทุกคน โอ้โห กินได้ อย่างสบายเลยนะคะ จะบอกให้ แล้วก็นี่วิธีการบิดสตรอเบอรี่นะ แล้วก็บิดมันมา แล้วก็ดึงออกมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่ถาดเก็บไว้หรือว่ากินก็ได้นะ นี่เลยแพ็คเก็บมาได้ 3 ลูกแล้ว ลูกเนี่ยใหญ่มาก ถ้าเทียบกับฝ่ามือใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือเลยนะคะ แล้วก็มีลูกเล็กด้วยนะคะ ยังใหญ่ไม่ถึงข้อนิ้วก้อยเลยนะคะ แต่ก็ยังเด็ดมากินได้นะคะ เพราะว่าถ้าลูกแดงเนี่ยเราก็หยิบได้ตามใจได้เลยนะคะ มันหวานอร่อยทั้งหมดเลย แล้วก็นี่เราก็เดินเก็บไปเรื่อยๆ 30 นาทีนะคะ แต่ก่อนถึง 30 นาทีเนี่ยเราก็อิ่มแล้วนะคะ เพราะเรากินไปเยอะมาก และนี่มันมีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ มันก็จะขายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีของที่ทำจากสตรอเบอรี่ เช่น แยมสตรอเบอรี่ ขนมที่ทำจากสตรอเบอรี่ แล้วก็มีน้ำสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยสามารถซื้อได้หมดเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างนะคะกับฟาร์มสตรอเบอรี่ Migaki Farm นะฮะ ซึ่งก็เห็นไหมมันเจ๋งมากเลยสตรอเบอรี่ใหญ่มาก แล้วมันก็มีนมข้นมาให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าจ่ายเพิ่มอีก 500 เยนเนี่ย
จะมีช็อกโกแลตฟองดูให้ทิมด้วยนะคะ
แล้วมันก็ไม่มียาฆ่าแมลงด้วยนะฮะ
พี่แม่พินเห็นผึ้งในนั้นด้วยนะ
แต่
ผึ้งที่นี่มันไม่ต่อยคนอะยกเว้นถ้าเกิดว่าเราไปแบบทำร้ายมัน
ใช่ก็อย่าไปยุ่งกับผึ้งนี่เองนะฮะ ก็ถ้ามาญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่าลืมมา เก็บสตรอเบอรี่กันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย